สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ Infinity goodcar นะคะ เจอกับเมย์ค่ะ แล้วก็
แป้งค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะเอารถนะคะ Mazda นะคะ BT ห้าสิบ Pro นะคะ สองจุดสอง ดีเซลนะคะ เป็นตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม นะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำรถกันนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีสวยมากเลยนะคะ ล้อนะคะเป็นล้อเดิมๆเลยนะคะ อาร์ สิบหก ค่ะ ยางยังแน่นเลยนะคะ วิ่งได้สบายๆ ส่วนทีนี้เราจะมาดูข้างหลังกันนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นแคปข้างหลังจะเป็นแม็กไลเนอร์นะคะ เดิมๆของเครื่องมาเลย แล้วก็ยังมีตามาด้าอยู่เลยนะคะ ทีนี้นะคะ เราจะไปดูภายในกัน
อ่าเรามาชมภายในของ Mazda BT ห้าสิบ Pro นะคะ ปี สองพันสิบสาม นะคะ ตัวนี้อันดับแรกเปิดขึ้นมาเจออะไรรู้ไหมคะ เจอเบาะค่ะ ถูกไหมคะ ต้องเจอเบาะอยู่แล้วค่ะ เป็นเบาะผ้านะคะ ข้อดีของเบาะผ้าคือไม่ร้อนค่ะ แต่ข้อเสียของเบาะผ้าคือดูแลรักษายากนะคะ ตัวนี้เป็น Open Cab นะคะ เป็น Open Cab อ่าเรามาดูกันเลยข้างหลังข้างหลังแคปเนี่ยจะเป็นหนังนะคะ แล้วใต้เบาะใต้เบาะจะเป็นช่องเก็บเครื่องมือค่ะ เปิดดูเลย อ่า เปิดดูได้เลยค่ะ นี่ช่องเก็บเครื่องมือ เครื่องมือยังอยู่ครบนะคะ หรือว่าถ้าเราจะเอาเครื่องมือออกเอาไว้เก็บอย่างอื่นก็ได้ค่ะ จะซุกเมียน้อย ผัวน้อยก็ได้นะคะ ซุกไปเลยค่ะ ถ้าซุกได้ซุกไปเลยค่ะ อ่า เดิมๆค่ะ ภายในคือเดิมๆ เบาะก็เดิมๆ ตัวนี้เป็น อ่า สองจุดสองจุดสองเครื่องดีเซลนะคะ
สองค่ะ ดีเซล
หกเกียร์เดินหน้า หนึ่งเกียร์ถอยหลังนะคะ อันนี้ตัวนี้เป็นเกียร์ถอยหลังแบบใหม่นะคะ เอกลักษณ์ของมันคือ งัดขึ้นค่ะ แล้วก็ผลักไปด้านซ้าย พร้อมกับเหยียบคลัตช์เดี๋ยวมันจะไปเกียร์ถอยหลังเองนะคะ ตัวนี้ไมล์วิ่งที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ กิโลนะคะ ตัวนี้อายุอายุรถประมาณกี่ปีนะคะคุณเมย์ ประมาณแปดเจ็ดแปดปีได้เนาะ
แปดปี ได้ได้ค่ะ
ถามว่าวิ่งเยอะไหม ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะคะ เจ็ดแปดปีแสนกว่าโล
ใช่ค่ะ
ถือว่าใช้งานไม่เยอะค่ะ อ่ารถคันนี้พร้อมกับใช้งานมาก ใช้บรรทุก เมียน้อยเมียหลวงได้หมดนะคะ บรรทุกไปเลยค่ะ อยากบรรทุกบรรทุกไปเลยค่ะ Open Cab นะคะ การขึ้นลงสะดวกค่ะ เปิดหน้าเปิดหลังเปิดได้หมดเลยค่ะ เปิดกระโปรงก็เปิดได้นะคะ โอเค งั้นเราไปดูกันว่าโปรโมชั่นสำหรับคันนี้มีอะไรบ้าง ไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของเจ้า Mazda BT ห้าสิบ Pro นะคะ ปี สองพันสิบสาม เนาะคุณเมย์เนาะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ เครื่องเท่าไหร่นะคุณเมย์
สองจุดสองค่ะ
สองจุดสอง เชื้อเพลิงอ่ะคุณเมย์
ดีเซลค่ะ
โอ้โห ดีเซลนะคะ ย้ำอีกที ดีเซลเครื่อง สองจุดสอง นะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับเจ้า Mazda BT ห้าสิบ Pro นะคะ
ค่ะ
ราคาดีกว่าคุณเมย์ ราคาคันนี้ที่เต็นท์เราขายเท่าไหร่
สองแสนเก้าห เก้าพัน บาทค่ะ
โอ้โหโคตรถูกเลยพี่ ไม่มีที่ไหนแล้ว มีที่ Infinity Good ค่ะ รีบจองเลยพี่ รีบจองเลย อ่า วันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน จัดได้เต็มไหมคุณเมย์ถ้าสำหรับลูกค้าที่มีประวัติ หนึ่ง ปีถึง สอง ปี อ่า แล้วก็มี อ่า เครดิตดี ฟรีดาวน์ให้คุณเมย์
ฟรีดาวน์ค่ะ
โอ้โห ให้ฟรีดาวน์อีก มีฟรีดาวน์ด้วยนะคะ แล้วถ้าจองวันนี้จนถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย ฟรีอะไรอีกคุณเมย์
ฟรีค่าโอนค่าจัดค่ะ
ค่าโอนค่าจัดก็ไม่ต้องจ่าย ไปเลยพี่ รีบจอง รีบจอง แล้วแถมอะไรอีกคุณเมย์
เรามีแถมนะคะ มีอ่าน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่องก็แถม ถ่ายเข้าไป น้ำมันเครื่อง
ค่ะ แล้วก็จะมีเคลือบสีนะคะ
แล้วอะไรอีกคุณเมย์
แล้วก็
เคลือบขัดเงาสีอบโอ่
ใช
โซนใช่ไหมคุณเมย์
ใช่ฆ่าเชื้อโควิด
ฆ่าเชื้อโควิดโอ้โห
ค่ะ
จัดไปเลยค่ะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักนะคะ
ค่ะ
แล้วอะไรอีกคุณเมย์
gift voucher ค่ะ
โอ้แถมเงินอีกเหรอคุณเมย์
ใช่เงินค่ะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
สองพันบาทค่ะ
โอ้โหสองพันบาท พี่ หนูบอกคำเดียวเลย โคตรคุ้ม มาเลยพี่ ที่สำคัญเลย ได้ได้เอ่อ budget พิเศษมาคุณเมย์
ใช่ค่ะ
เฮียให้แถมอะไรอีกอย่างหนึ่งสำหรับลูกเล็กเด็กแดงนะคุณเมย์
เราจะแถมจักรยานค่ะ
โอ้โห พ่อแม่ได้ขับรถดี
ลูกก็ได้ขับรถดี
ลูกได้ปั่นจักรยาน โอ้โห มาเลยจ้า มาเลยมาเลย รีบจองเลยนะคะสำหรับ Mazda BT ห้าสิบ Pro
ใช่ค่ะ
ปี สองพันสิบสาม นะคุณเมย์นะ
ใช่ค่ะ
เครื่องดีเซล
ดีเซลค่ะ
แล้วเครื่องเท่าไหร่นะคุณเมย์
สองจุดสองค่ะ
สองจุดสอง เครื่องดีเซล ปี สองพันสิบสาม ไมล์วิ่งแสนเจ็ด โอ้โห โคตรคุ้มบอกเลย ราคาโคตรโดน ประวัติดี ฟรีดาวน์ มาเลยพี่ มาเลยมาจองรีบจองเลยนะคะ โอเคเนาะสำหรับวันนี้ ฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้า Mazda BT ห้าสิบ Pro
ใช่ค่ะ
นะคะ ทางเรา Infinity Good Car ขอลาไปก่อนนะคะ โอเคเนาะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
คิดจะใช้รถ คิดจะซื้อรถ คิดถึง Infinity Good Car
สี สี
น้ำตาล
สีใหม่เลยนะ ไอ้สีกลิปเลยนะคะ ไม่ได้ค่ะ
ฟรีดาวค่ะ
ฟรีดาวไปเลยค่ะ
จองวันนี้ถึงสิ้นเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ
ใช่ค่ะ
ฟรีอะไรคุณเมย์
หกสิบสี่ค่ะ
ฟรีอะไรคุณเมย์
ปีอะไรยี่สิบเอ็ดไง
ฟรี ฟรี
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเต็งๆแจ้งเตือนด้วยนะคะ